วันนี้เรามาส่งลูกเป็ดที่อำเภอวารินนะครับ
ตาไม่ดี
อำเภอวาริน จังหวัดอุบลนะครับ
บ่เกลือบ่เกลือไปไปไปบ่บ่เห็นกูเดี๋ยวนี้
โอ้ อันนี้น่ากลัวที่สุดนะครับหมาเนี่ยระวังเด้อ
อ๋อดูเดี๋ยวนี้บ่มีปัญหาครับ คุมพอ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 คุมได้อยู่
โอ้แต่แดดครับคุณเนาะ
แดดเด้
แดดคักอีหลีมื้อนี้ไหม
เบอร์เกอร์มึงออกเด้อมึง
เข้าไปเมื่อกี้นี่เอาเลย
กกลางวันกลางวันกับเปิดขึ้นนะครับ ปล่อยเลยก็ได้ครับหรือจะไปเอามาหมดก่อนยังปล่อยก็ได้
ปล่อยเลยปล่อยเลยอยู่อันนี้เป็นบนไป
นี่นะครับ วันนี้แดดร้อนมากผมใส่ท้ายรถมา ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าเอาถือเอานี่ก่อนครับ บอกเราถือเอาก่อนบอกว่าเทเลยครับ เทเลยก็ได้
ค่อยๆนั่นล่ะ ดีแล้วล่ะค่อยๆจับออก
เจ้าไปเอาไหมมามาเลย
นี่มันออก
อุ้ยเกือบตายเลย
เอาแต่
มันออกจากไข่กี่วันแล้วนี่หึนะ
เอาพี่แต่หัวแบง ประมาณห้าวันครับ
โอ้ห้าวัน น่ารักเนาะก็กินเนาะอย่าน่ารักโบ๊ะคุณวะ
เราใส่มากล่องละแปดสิบเอ็ดตัวนะครับ โอ้ของในนี่ก็ฮ้อน
ฮ้อนเด้
จะได้เปิดทบายขึ้นแล้วครับ
สิได้เปิดผ้าใบขึ้นเด้อนี่เฮ็ดต้องจะส่วนกลางคืนเอา
นี่นะครับ
อืมกองมา
เผารถได้ไหม
เอาไปไหมนี่
ไม่ครับเผารถ
โอ้เดี๋ยวให้มันเผา
อืม เท่แล้วครับนั่นละนี่ตายวะ
เออบ่มี
เอ้า
โอ้คุณแม่ไม่ต้องนอนใจเย็นให้เราปล่อยทางในมันก่อน
ใจเย็นแม่ใจเย็น
จะเฝ้าเลยเถอะ
ใจเย็นเย็น แล้วบ่ฟ้าวดอกเราเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
เฝ้าอยู่ครับเดี๋ยวงานหลายโอ้ผมละเมื่อย
ออกงานคุมื้อเนาะคุมื้อเนาะ
ครับเมื่อยอีหลีบอกคนฟังคนกับว่าเสียดีว่างานหลาย
เชื่ออยู่ อยู่บ้านก็งานเยอะแต่มันตายไหมตัวนั้น
ตายครับคุณแม่มันแดดร้อนนี่ครับถือว่าโอเคนะครับ
ก็มึงจะวุ่นวาย ตายไหมตัวนั้น
กันร้อนแร่หรือตาย
เอาไว้ก่อน
ไว้นั่นเอาไว้นั่นละเผื่อมันรอด เอากะลามาเคาะ
ทับบ่ไอ้นี่ทับมาบ่
สงสัย
ไก่
กล้อง
ไก่เป็ดเป็นหนูตายไก่เป็ดเป็นหนูตายกะลามาเคาะมันยังโบราณเขาบอกนั่น
โอเคนี่นะครับประมาณนี้นะครับ
คือหลังไม่เอามาเผาทิ้งเลยบอก
ครับ แดดมันร้อนพอสมควรเลยวันนี้นะครับ โอ้แดดดีเนาะบางวันก็ฝนเนาะคุณแม่เนาะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เออตะแคงสั่นเหรอครับตะแคงข้างเดียวพอแล้ว
น้ำตวงได้อสงสารมันเออ
สงสารทุกตัวแล้ว
ไม่ไม่ตัวมันตกเยอะ
นี่น่าสงสารอย่างเดียว
สงสารมันน่ารักดีตัวนี้นะมันจะรอดไหม
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเขาฟื้นไม่ไม่อาจจะฟื้นอาจจะไม่ฟื้นก็ได้
แดดร้อนมากเลยนะครับวันนี้ ดูนะครับ เข้าไปปล่อยเป็ดแป๊บเดียวเหงื่อโชกเต็มหน้าผากแล้ว
อุ้ยเต็มแล้วเต็มเล้าแล้ว
มาเลยครับมาเลย
หอยเขาเนี่ยเขาอันตรายเลยอย่างมืดหอนทักได้อยู่อย่างงี้
โอ้แต่บ่ได้เดียวฮ้อนคักอีหลีเนี่ยต้องเปิดฮาวายขึ้นด้วยนะโอ้เป็นตานั่นเนาะเป็นตาเอาไหม
เอาเด้
เป็นตาเป็นตาหายใจบ่ทั่วไหม
เอาได้คันบเอาเข้าไปไอ้สีไอ้ฝ่านี่ขึ้น
ครับ แต่ว่ายามมื้อคืนจังจังค่อยปิดลงครับ
แม่น
พอได้ไหม มันดัง หมดแล้ว
โอ้ออกมาสองแล้วดิเจ้าอะ
รอบสุดท้าย
อืม
นี่ให้เผาทิ้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ้ยสิรอดบ่น้า
นี่ครับ
ขาสั่นเลยพวกนี้
มันฮ้อนแล้วหมู่อยู่ทางใต้ครับหมู่อยู่พื้นกระบะแหล้ว
มันร้อน
โอ้
มันเหยียบกัน
หมู่อยู่พื้นกระบะบัดกระบะฮ้อนบัดนี้
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป
อันนี้นะครับ
เผาทิ้งไป ไม่เอา
เดี๋ยวเราโหลด อันนี้ห้าสิบครับกล้อง ทุกกล้องแปดสิบมัดอันนี้ห้าสิบเอาลงเลยครับปล่อยหนีเลยปล่อยหนีเลยนะครับกำลังเดิน เทเลยครับเทเลยเทเลยนั่นแหละตะแคงไปเลยครับตะแคงเลยตะแคงลงไปเลยนะครับตะแคงเลยนั่นละเยี่ยมเอาเอาเอาลงครับ
ไทเกอร์ไทเกอร์ อยากเห็นบ่
อันนี้ครับอ๋อนี่จะสมอบกล้องไหมเนี่ย
โอ้ตัวนี้พื้นแล้ววุฒตัวนี้
เอาจะมอบกล้องไหมเนี่ย
ไทเกอร์ไทเกอร์มามาเลยค่ะ
นี่นะครับ
ไปนี่ ไอ้ตัวนั้นก็พื้นล่ะ
โอ้ฟื้นอยู่นะครับเนาะ
นั้นไม่พื้น
มันสลบวะ
นี่ครับ
มันมันมันร้อนแดดมัน
มันหอนเหงาแล้ว
ว้าย
แต่มันยังไม่ตายนะ
แต่เหงื่ออั่นข่อยก็เต็มนั่นเหรอ
โอ้ยผมเห็นคนเหงื่อไหล
คือกันตัวเจ้าก็ข่อย
เข้าไปนี่โอ้ยเหงื่อ
ดูนะครับ
เฮ็ดอิหยังกะสร้างเหงื่อออกเต็ม
ถ้าเกิดเรากลัวหนาวกลับกลายเป็นร้อนเลยครับ ตอนนี้ดูนะครับว่าใครเนี่ยหรอมันมันเดี๋ยวมาพอน้ำมันได้ใส่น้ำก่อนเลย น้ำไม่ต้องใส่หลายเด้อครับใส่หลายหลายจุดเด้อ
โอ้ยเต็มเล้าเลย
อันนี้ไปก็ได้
นี่ครับ งูนี่มีตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าหักออกไปยี่สิบแล้วเด้อหักจากแปดหาส่วนออกไปอีกยี่สิบเลยเพราะว่า
นี่ถ้าได้อีกสองร้อยเนาะ
มันไม่ได้คุณแม่ยอดจองหน้าฟาร์มแล้วเขาก็มาเอาผมก็นึกว่าจะได้ ผมก็ไม่อยู่ด้วย ผมก็บอกไปแล้วว่าให้ล็อกไว้ให้พันหนึ่งแต่เขาไม่ให้ ไอเขาไอต้องขายหน้าฟาร์มด้วยครับ คนเข้าไปเอา ไม่ให้เดี๋ยวพวกก็บ่น
ใช่ใช่
คนโลกสวยแห่งร้ายครับ
แม่นคนเข้าไปก็ต้องจะได้คนก็ต้องได้ไง
แมนครับ แมนครับ ประมาณนี่เนาะสิบห้ากันวะหักไปยี่สิบหักออกยี่สิบห้าเดียวมันนั่นนี่นะครับ
ครับครับครับ
เรามาลงที่วาลินนะครับ ชุดนี้ เจ้าเปิดอันก่อนเพียง
เอาวางนี่เอาวาง
ครับครับ
ข้างๆกัน
เจ้าเปิดอันนั้นก่อน เปิดไอ้คาใบขึ้นก่อนขอยานถ้าเดีย
ตายในนี้ตัวนึง
นี่นะครับ ถือว่า โอเคนะครับ เออเป็นว่าคลิปนี้ผมถ่ายไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เพราะผมจะรีบไปสุรินทร์อีกนะครับ โอเคไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ